ครับก่อนจะทำพิธีเนาะเที่ยงกูเนาะพราหมณ์ก็ต้องหิวน้ำหิวท่าแหละเนาะธรรมดานี่ น้ำอย่างก็บ่แซ่บเท่าน้ำมัดสกลนี่ดอกฟังแต่ซื้อกันน็อกเขาแล้ว ของคนอื่นนะเขาแค่มาแตะของเขามัดแขนมัดขาไปโลด มาหนึ่งครั้งกลับออกไปบ่ได้เลยเพราะว่าสาวๆเหล่านี้รอยยิ้มหวานมากเลยนะน้ำลายเยิ้มเลยพวกผู้เฒ่าทั้งหลายอย่าลืมตอนเย็นมานี่มีมีไวน์เนาะเริ่มเริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง อันอันพวกจะกินไวน์กับตาสั้นตาสวดเขาได้เดี๋ยวนี้นะเพิ่นเปิดหรือยังเพิ่นวะ งั้นมาจิบไวน์ตอนเย็นๆนะ พุทโธตั้งภาพธรรมโมตั้งขันสังโฆตั้งจิตตั้งใจ นะโมพุทธายะพระโลกจะเหนือได้เป็นใด ผู้ดีจงบังเกิดขึ้นแสงสว่างความเด้อ ล้างมือได้ไหม โอเค จำไว้ด้วย ครับ ครับจะพากันนั่ง นั่งครับคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณแม่ธรณีผู้ข้าขออนุญาตเอาพื้นที่ใช้พื้นที่นี่เป็นของพระภูมิเด้อเอาวางลง เอาวางขอได้นี่ ต้องขอใช้พื้นที่เพิ่นได้
ที่นะ
เฮ้ย มาแห้งเลย เอาเอาวาง ขอพื้นที่เพราะว่าที่นี้เป็นของแม่ธรณีเฮาขอใช้แค่นี้มาให้พระภูมิถามพัน พันล้านพันล้าน พันล้านเด้อ
คืออ่านใจหนูได้
พันล้านเด้อพันล้านเด้อ
พันกว่าล้านได้อยู่บ่
ได้
เนาะ
เอาเอา
สิ้นปีนี้สิ้นปีนี้ขอให้ได้วิทย์
ขอแล้วเนี่ยเป็นของเฮาแล้วได้พัน ใจวอก เอาได้เวลาแล้วผู้ข้าที่ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ที่ตาเห็นก็ดีตามองบ่เห็นก็ดีเทพพรหมทุกพระองค์ผู้ฤาษีพญานาคพญาครุฑพญายักษ์พญาพังคีนาคราช ผู้หูจักกันคุ้นเคยดีก็จงเสด็จมาพญาครุฑพันตาพญาครุฑอนัตตาจงเสด็จมาเด้อผู้ฤาษีทั้งร้อยแปดตน ฤาษีที่หนึ่งร้อยเก้าที่ทำพิธี หนึ่งศูนย์แปดกับหนึ่งศูนย์เก้าได้อย่าลืมนะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ อ้าวเดี๋ยวเอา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 สักการะเพิ่นซะก่อนให้เพิ่นมารับซะก่อน ว่าเทพเทวาอารักษ์น้อยใหญ่จงรับรู้รับทราบเด้อถ้าสะก่อนจะมาเฝ้ามาจมมาหาแล้วนี่ก็สิเอาให้อยู่ให้กินอยู่เด้อ แรงนี่นะ ข้างบนใส่พานแล้วเอาน้ำเลี้ยงไว้พระแม่ธรณีจะคุ้มครอง ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะเอาให้นี่เป็นหินปฐวีธาตุจะหนุนอธิษฐานและลงยันแมงป่องมหาลาภให้สังเกตร้านเขียวขจีเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะประมาณนั้นหรือมากกว่าเพราะว่าได้บารมีเอาพามสิโยนก็เด้อเอาเด้อลงของวัตถุมงคลลงไปเลยเด้อ สาธุอ้าวอันนี้สามโลก สวรรค์มนุษย์บาดาลอ้าวเอาเปลี่ยนเอาลงไปเอาโซ่สะก่อนก็ได้ เออโซ่สะก่อนเฮ้ยแต่ไปอ้าวพี่สวงเป็นผู้รักผู้ใหญ่เนาะเป็นผู้ชายเอายังยังบ่พอเอาเฟียส อันนี้แก้วแหวนเงินทองแหละอันนี้นะที่เพิ่นให้บรรจุ
ค่ะ
ถ้าถึงเวลาหนึ่งนะมีฮอดแสงพุ่งขึ้นนะในป่าในเขานะเพราะแสงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเอา
ต้องแกะออกมาคะหรือว่า
บ่บ่ต้องแกะโยนเลยมันจะได้จุ่มกันเงินทองบ่แตกกระจายอ้าวอันนี้อยู่ในนี้นะมีประมาณแสนล้านนะแสนล้านเอาเอาอธิษฐานแล้วก็ใส่ลงไปเอาอธิษฐานก็เด้อ อุอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอาเอาอธิษฐานทุกคนเด้อครับเด้อ อธิษฐานว่าขอให้กิจการร้านค้าของเฮาตลอดถึงที่วิถีชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี่จงมีแต่เงินทองอย่าขาดมือใช้ ร้อยล้านพันล้านเว้าไปอยู่ในปากนี่ล่ะ ทางนี้ เอาวางเสร็จแล้ว เอาจอยเอ้ยตกกระจงเอามาแล้วแม่ผู้สาว ลูกมาเมิด เร็ว มานายช่างก็มา มามามา อ้าวเสร็จแล้วก็โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์ที่เสด็จมาเทวาอารักษ์เทพพรหมพระศิวะเทพพระศิวะนารายณ์พญานาคพญาครุฑพญายักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่เสด็จมาบัดนี้พระภูมิเจ้าที่เสด็จมาแล้วนั่งพักผ่อนรับประทานอาหารขวานข้าวอยู่ทางพ้นผู้ข้าทั้งหลายขอตั้งเฮือนตั้งศาลให้พระภูมิขอให้บุญบารมีที่ลูกหลานทุกคน ถ้าเอ่ยนามก็ดีบ่ได้เอ่ยนามก็ดีที่ได้มาร่วมในการยก ที่พักที่อาศัยคฤหาสน์พันล้านของพระภูมิเฮานี้จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเหตุให้ปู่ให้ย่าครูบาอาจารย์ที่เสด็จมาขอให้พวกเขาได้พากันยกขึ้นอย่าได้ล่มได้จมให้เจริญเจริญยกขึ้นนุนขึ้นตลอดไปเด้อสาธุดังๆสาธุเอาบัดนี้นายจ้างมาซอยกัน เออเอามะพร้าวกล้วยเอา
ตั้งตั้ง
ตั้งตั้งตั้งเอาตั้งนี้ก่อนเนาะ
ตั้ง
เอา เออเอาเอา นู่น หามุมหามุม มัน ทึกทึกทิศแล้วบอกทึกทิศแล้วบอก โอเค เอาช่วยถ่าย
ก็จับยักษ์ค่อยสู้ไอ้ซื้อมันนัก
สถิตเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานให้เกิดการค้าการขาย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนะกระยองอันอันนี้ผมมีอย่างอื่นแล้วเนาะ
ค่ะ
เออเอาบริวารมาบัดนี้เอาไอ้สวงยิบขึ้นมา เออนางฟ้อนนางสนมกำนัน เออเอามาวาง ช้างม้าวัวควายเอาเฟียสมาจับวางอธิษฐาน
อาจารย์ซื้อลง
เท่ากับถวาย
ใช่ค่ะเข้าต่ออันนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เสร็จแล้วเราจะมัดพอมัดเสร็จมัดมัดผ้ามัดผ้าแล้วเราก็ค่อยวาง
อันนี้อยู่ข้างล่าง
เอออธิษฐานถวายบูชาคนเด้อ เราอาจจะต้อง ต่อไปอาจจะต้องมีอะไรมาเกาะเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาวาง
ไว้มองนี่ปะคะ
เออเอาวางวางให้พออยู่
ค่ะ
เพียนมามุมโยงไปมัดทางหน้าเออ มันหมดแล้วนะคำผมเห็น professor สวง
นะ
<laughs> แล้วให้ผู้อื่นมาเสิร์ฟก็บ่คือเล่า เออลูกหลานขออัญเชิญขึ้นสู่ เงินชานอันใหม่เด้อขอให้พระภูมิสถิตอยู่ณที่แห่งนี้โอมพุทธสถิตโอมธรรมสถิตโอมสังฆสถิตพระภูมิเจ้าที่จงมาสถิตเทพเทวาอารักษ์จงมาสถิตปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มามามาโปรยคนละเล็กละน้อยก็เอา อย่าลืมหกเจ็ดเพิ่นบอกแล้ว มาลูกแม่ ลูกมาเข้าฟ้อง บริวารมากมายหลากหลายดีมากดีมาก